สวัสดีครับผมนายณัฐวิน ชินวร หน่วยเก้าเลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวชิรวิทย์อัศวยิ่งถาวรเลขที่ แปด ครับ วันนี้จะมานำเสนอบุคคลประวัติศาสตร์ ชื่อลาลูแบร์ครับ ประวัติของลาลูแบร์หรือชีมุงเดอลาลูแบร์เป็นชาวฝรั่งเศสที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะราชทูตฝรั่งเศส ร่วมกับโฮเซเบเลดูบูแล เดินทางมายังกรุงศรีอยุธยาเมื่อพศ สองพันสองร้อยสามสิบเพื่อเจรจาเกี่ยวกับ
เฮ้ย อะไร
เรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยา
อุ้ยไอ้เหี้ย คามีคานีกำลังจะมา
ซึ่งตรงกับสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ว่าคานี
ผลงานสำคัญ
ซีซีแครี่มัน
ด้านการค้าในการเจรจากับอยุธยาเพื่อการค้าของฝรั่งเศส ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาการค้าที่เมืองลพบุรีเมื่อวันที่
ไปจบว่าอารี
สิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันสองร้อยสามสิบ
อารี
ผู้แทนฝ่ายไทยที่ลงนามคือ ออกยาพระเสด็จผู้รักษาการตำแหน่งเจ้าพระยาพระคลัง
แค่จบว่า เลกเตอร์ เกมเกมไอ้เหี้ย
และพระศรีพิพัฒน์รัตนราชสำหรับผู้แทนฝรั่งเศส คือลาลูแบร์และเซเบเล
ผลงานสำคัญ ลาลูแบร์กลับถึงฝรั่งเศสในเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ ฝรั่งเศสพอใจสัญญาฉบับนี้มาก แต่ไม่ได้มีโอกาสปฏิบัติตามสัญญาเพราะอยุธยาเกิด การกวาดล้างอำนาจและอิทธิพลของฝรั่งเศสเสียก่อน ลาลูแบร์นอกจากจะเป็นหัวหน้าคณะทูตจากฝรั่งเศสแล้ว เขายังได้รับคำสั่งให้สังเกตเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยาที่พบเห็น และบันทึกข้อสังเกตทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อนำกลับไปรายงานให้ราชสำนักของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ แห่งฝรั่งเศสได้ทรงทราบ บันทึก เหล่านี้ได้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยสมัยอยุธยาได้เป็นอย่างมาก ซึ่งได้มีการตีพิมพ์ออกมาเป็นฝรั่งเศสชื่อว่า ดู รวยมเดอสยาม และ มีการแปลเป็นภาษาไทยมีชื่อว่าจดหมายเหตุลาลูแบร์ครับ
ขอบคุณครับ